วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับโอ้โหมานู่นนะ มืดตึ๊บเลยฮะมืดตึ๊บเลยรอบด้านเลย ดูดูนี่นี่ผู้แข็งแรงแข็งแกร่งนะช้อนแหนช้อนแหนให้ปลา โอ้ จะบอกเอาไปกินเองนะ
กินสิ
โอ้กินโอ้ยเอาเอาทำอะไรกินดีต้มยำ <laughs> ต้มยำ
ต้มยำให้
<laughs> เออ
อิจรันกินทั้งหน่อย
โอ้ยผมไม่กิน เออจะให้ผมกินอีก
หน้าตาเหมือนปลา
หน้าตาเหมือนปลาอีก เออนู่นออกมามืดเลยนะนะพี่พี่ดูดิ มามืดเลยเนาะ นะวันนี้เลยไม่ขึ้นเด้อวันนี้เลยไม่ขึ้น
ขึ้นทั่วฟ้าพาวน่ะ
<laughs> ฟ้าผ่านี่
โอ้
<laughs> ก็แดงก็แดงก็แดง เดี๋ยวสักสามมาขอสักสามทีสามทีลมมาแล้ว โอ้ยผัก นะฮะมามืดเลย นะฮะมามืดเลยนะ โอ้ วันนี้เลยไม่ได้ขึ้นนะฮะไม่ได้ขึ้นนะครับผมเนาะไม่ได้ขึ้นนะขอเป็นวิดีโอก็แล้วกันเนาะวันนี้เนาะ นะครับแต่มีว่ากันเนาะ ดูเข้ามาเลย มาอย่างแรงครับมาทางถ้าฝนมาทางทิศนี้นะ นะครับไม่ต้องกลัวทั้งพายุทั้งฝนนะครับนะฮะกระหน่ำซ้ำซากแน่นอนเลยนะครับ มาเต็มที่เลยนะฮะคิดดูดิ มารอบเลย โอ้ รอบทิศรอบด้านเลยครับ ตอนนี้พายุมาแล้วเนี่ย ตอนนี้พายุมาแล้วพายุมาแล้วนะฮะมาแล้วพายุ ถ้ามาทางนี้นะฮะถ้ามาทางนี้นะครับ ตกแรงตกแรงมากแล้วพายุเขาแรงมากเลยนะฮะ ถ้ามาทางนี้พายุเขาแรงมากเลยนะครับ คล้ายๆที่บอกว่าเป็นลมทะเลนั่นแหละนะครับเป็นลมทะเลเนาะนะครับ นะนะฮะมาหมดเลยนะมาแล้วตกแล้วด้วยนะฮะตก ตกรอบด้านเลยนะฮะ นะฮะมามืดรอบด้านเลยนะครับเห็นไหม โอ้โหน่ากลัวมากเลย นะครับมามืดเลยนะครับมามืดเลย ถ้ามาขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องแล้วครับนะครับไม่ต้องแล้วนะครับไม่ต้องแล้วนะครับ โอ้โหมาแบบน่ากลัวมาก มาแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวแล้ว ลมก็โชกแรงมากเลยนะฮะลมก็โชกแรงมากเลย นะฮะ ลมก็โชกแรงมากเลย อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนนะฮะแต่ก็ต้องกลัวครับไม่กลัวได้ไงนะโอ้โหพี่น้องเอ๋ย นะฮะ พายุ พายุ ชัดๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ